นี่เพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากชิมกาแฟจาก Live Specialty ของพี่หลินนะฮะต้นเดือนสิงหานะครับ วันที่ 6 7เจอกันไปลองชิมกันนะฮะ Lekaround ครับ
อ๋อ Lekaround
พาทัวร์พาทัวร์
หรือว่าเพจ
YouTube Facebook ด้วย ด้วยกันด้วยกัน
พาทัวร์มาได้นะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดไลค์เพจนะคะ peaberry thai ของเราด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เย้
โย
เออ
ตัวแรกที่หมดก็จะเป็น dry yeast นะคะ มีแต่คนมาตามหากันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก
มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
มาทำอะไร มาทำงานมาทำงาน
เอาขายของนี้เปิดช่วงให้ขายของเลยเนี่ย
พีเบอรี่มีขายทุกอย่างเลย มีทั้งเครื่อง มีทั้งอะไหล่วัตถุดิบและที่สำคัญนะคะ ทุกชิ้นนี่รับประกันด้วย
เออ
ตัวพีเบอรี่เองเนี่ย ก็คือมีช่างซ่อมเฮ้ย
จริงดิ
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะคนนี้ใช่ไหม
คนนี้ไม่ใช่ช่าง คนนี้เป็นคนสวยที่สุดนะคะ
โอ้ยท่าสวย
ท่าสวย
ขอดูหน่อยนะท่าสวยมากเลยท่าสวยมาก
ข้อดีของการใช้ AeroPress นะคะ คือเราไม่ต้องไปฟิตเนสเพื่อเล่นเล่นเล่น weight อีกแล้ว สังเกตได้นะคะว่าเบนเนี่ยจะไม่มีเซลลูไลท์เลยนะทุกอย่างไปที่
ใช่
AeroPress
clean มาก
ครับผมไม่มีอะไรเลยครับ แรงเริงก็ไม่มีแล้วครับ
พี่โกต้องครับ
ครับผม
ลองชิมหน่อยฮะชิมด้วยกันหน่อย
ผมมีสติ๊กเกอร์มาแจกพี่ครับ
นี่
ผมไปกินขออนุญาตหยอด
โอ้ยขอบคุณมากครับยอดเลย
ชิมหรือยังคะชิมหรือยังคะ
ยังเลยครับ
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
อยากชิมคนชงจังเลยครับ
โอ้ยชิมคนชง
หมายถึงเบนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมคนชงเลยเหรอ
แซวกันเองแซวกันเอง
เดี๋ยวนี้คุณเบนจะมีโชว์นะ
ครับ
มีแสงสีพร้อม
ใช่สีชมพู
เพลงมานี่คือแบบ
ใช่
เต็มที่เลยนะ
ฟังไม่
เติมเติมหน่อยฮะเติมหน่อยฮะ
ครับผม เติมเติมเติมที่ว่านี่เป็นประโยคบอกสำหรับดื่มกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเติมอย่างอื่นเจอที่บูธ
ผมเห็นคลิปพี่ไปไล่พี่วัน ผมดูก็รู้เลยว่า happy ending แน่นอน
กาแฟแหละ
ใช่กาแฟแน่นอน
มาก
กาแฟหวานกาแฟตาหวาน
มาก
ผมยังไม่ได้ไปเลยผมอยากไปมากพี่ปีชวนนานแล้วขึ้นไปบนข้างบน
เออ
เพิ่งนั่งดูเมื่อคืนเลยครับบอกเลยว่าอิจฉาว่าอยากขึ้น
หวานไหมหวานไหมเสิร์ฟนี้
หวานสิครับใส่ไส้หลับ
นี่นี่นี่ต้องท่านี้เลยนะนี่
ขอท่าออกแชมป์หน่อย ตอนนั้นที่ได้แชมป์ต้องท่าไหนอ่ะเบน
โอ้มันกดอันนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวสอบ
อันนี้คือเราต้องกดแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เข้มๆหน่อย
ใช่ครับต้องเข้มมากครับ
ต้องเข้มหน่อย
เพราะว่ามันต้องไปเจอไซรัป
อย่างนี้ไม่ได้ใช้โจเปรสโซ่แล้วต้องทำยังไงครับ recipe มันต้องเปลี่ยนยังไงครับ
ก็บดให้มันละเอียดขึ้นโจเปรสโซ่มันช่วยสร้าง pressure ให้เราได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ก็เราก็เลยต้องสกัดให้มันมากขึ้นด้วยตัวเราเองนั้นก็เลยบดให้ละเอียดขึ้น
อย่างนี้ก็กดยากขึ้นอีกครับ
กด
มันหนักมันหนักขึ้น
ยากขึ้นไหม มัน มันไม่ได้หนักขึ้นรูมันเยอะกว่าโจรูมันน้อยกว่า มันหน่วงได้เยอะกว่าครับทีนี้มันก็เลยอันนี้บดละเอียดเพิ่มขึ้น ก็มันก็ช่วยหน่วงให้มันมากขึ้นเพราะรูมันใหญ่มากครับรูมันใหญ่กว่าโจเยอะ
นี่ฮะที่ได้มาคือ นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันจะเข้มหน่อย
แล้วก็ ปรุงออกมาเนี่ยทำเป็น clear drink ออกมาเป็นตัวนี้
ใช่
อันนี้เป็นคารามาซี่ค่ะ เป็นไซรัป
คารามาซี่
คารามาซี่ที่เป็น อาหาร
อันนั้นคารามารี่
ครับผมกำลังจะบอกว่าหมกวงทอด
ไม่ทันแล้ว
นี่เติมมาเต็มแล้วเนี่ย ใส่ไม่หยุดเลยครับ
มาขอลองด้วยขอลองด้วยขอบคุณมากครับ นี่คือผมไม่ได้ชิมก็รู้สึกหวานแล้วอ่ะ ครับผม
นี่ถ้าไม่มีคนส่งนี่ไปต่อไม่ได้นะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
กาแฟหวานหรือขมคะ
หวานครับ
ต้องหวานแล้วแหละจุดนี้ต้องหวานแล้วแหละ
เป็นรายการเขา
อันนี้รายการอะไรคะ
Lekaround ครับ
อ๋อ Lekaround
พาทัวร์ YouTube Facebook ด้วย ด้วยกัน
พาทัวร์มาได้นะคะ
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดไลค์เพจนะคะ peaberry thai ของเราด้วยนะคะ
ใช่ใช่
โย่
อร่อย
ได้ค่ะ เมนูแรก Flower Garden ค่ะ
Flower Garden โอ้เหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้แน่เลย
ถูกต้อง
เป็นส่วนผสมของไซรัปของโมนิน คือหนึ่งอะไซรัปโมนินอะใช้ทั้งหมด2ตัว
หวานสดชื่นเฮ้ยหอม
ไม่รู้สึกเหมือนกินกาแฟเลย
หอมดอกไม้ คือมันมีกาแฟนะแต่ว่า มันดื่มง่ายอ่ะคนแบบไม่ดื่มกาแฟผมว่าได้เลย
รู้สึกเหมือนทำมาจาก AeroPress
มันนึกไม่ออก เพราะว่าด้วยการสกัดมาเงี้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะอาจจะสกัดออกมาจากเครื่องก็ได้แล้วก็แบบเหมือนทำเจือจางมาอะไรเงี้ยหรือจะ drip มาก็ได้อะไรเงี้ย เดาไม่ออกหรอก
ชิมได้นะคะ
หรือว่าคนชงดีก็ไม่รู้นะ <laughs> คุณเบน
ขอแจม
อร่อยครับ นะ ถ้าใครมองหาตัวเขาเรียกไซรัปเนาะ ลองเข้ามาดูที่ peaberry thai นะทุกสาขานะครับหรือเข้าไปดูที่เพจก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะทั้งเพจ Shopee Lazada เว็บไซต์ก็มี ใช่ทุกอย่างมีโปรโมชั่นด้วยยิ่งเป็นร้านค้าซื้อไว้ ยังไงทุกตัวโมนินของเรามีอายุ1 ปีอยู่แล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่หมดแล้วเนี่ย
refill ไหมคะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวต้องชิมอีกหลายโดส
นี่แก้วเดียวไม่พอนะมางาน Thailand Coffee Fest ปี 2022 ทั้งทีอ่ะ
เมื่อกี้มาไปแล้ว7โดสเมื่อกี้
โดนแล้ว
โดนไป7โดส ยัง
มา
เดี๋ยวรอก่อน
จับกระเป๋าตังค์ให้แน่นเลยจับให้แน่นไม่งั้นนะ ปลิวให้มากสักพักไปเท่าไหร่แล้วออกมาเป็น เต็มไม้เต็มมือ
เฮ้ยนอกจากตัวเขาเรียกว่าพวกเครื่อง พวกไซรัปพวกอะไรเงี้ย นี่ดูสิ เครื่องสวยๆเยอะเลย แมคคอนิ่งเอยอะไรเอยนะของพีเบอรี่ AeroPress ที่คุณเบน กดอยู่ก็ตัวนั้นนะครับราคา 1,352 บาท ก็ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้เรามาอยู่ที่บูธเกษตรกรนะครับ Coffee People โอเค Coffee People อ๋อโซนเกษตรกรมีเมล็ดเด็ดเยอะๆเลยตามผมมานะ
ครับ <laughs> ปีนี้ที่เอามาก็กาแฟประกวดทั้งนั้นเลย ก็มีวอต2ตัวครับวอตห้วยปูแล้วก็วอตนาเคียนแล้วก็จะมี honey ครับเป็น honey anaerobic บ้านห้วยปู honey carbonic บ้านขุนตื่นครับแล้วก็จะมี dry เป็น dry LTLH แล้วก็ dry yeast ครับ
ตัวไหนคะแนนที่ได้สูงสุดที่ประกวดตัวนี้ขอดูหน่อยฮะมีไหมฮะ
<laughs> หมด
หมดแล้ว
หมดที่งาน
วันที่3นี่คือหมดไปแล้ว4อย่าง 4 อย่าง 5 อย่างค่ะ ตัวแรกที่หมดก็จะเป็น dry yeast นะคะคือตัวนี้จะแบบว่า หมดตั้งแต่วันแรกเนาะมีแต่คนมาตามหากันค่ะแต่ว่า
มีตัวไหนให้ผมชิมบ้างนอกจากตัวนั้น
ตัวนี้นะคะเป็น dry ที่ตากในห้อง LTLH อันนี้ไม่แพ้ โทนจะเป็นประมาณไหนนะพ่อ
เป็นโทนสะอาดลูกปูนแล้วก็ผลไม้แห้งลูกเกด
เดี๋ยวให้ชิมเนาะ
ครับ คุณตื่นใช่ไหมฮะ
ครับผม
LTLH
คุณตื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นแหล่งคุณภาพอยู่แล้วเนาะ ได้รางวัล
ตอนที่ผมไปหาก็ได้ชิมตัวนี้เนาะใช่ไหม
ที่เล็กได้ชิมเนี่ยจะเป็นที่เซตกล้วยไม้ใช่ไหมที่เป็นสีม่วง
เป็น dry
อันนั้นเป็น dry ขุนตื่นแต่จะไม่ได้เป็น LTLH
แต่โทนก็จะคล้ายๆกันออก citrus แบบ ส้มแบบ
ส้มส้มส้มฉ่ำๆเนาะ
อร่อยอ่ะสดชื่นถ้าเป็น drip เย็นนะแบบ
ก็ถ้า cold brew นี่จะน่าจะฉ่ำกว่านี้นะ
เด็ด เพราะว่าหวาน เรียกหวานแบบ กลมกล่อมอ่ะ ต้องมาตำแล้วล่ะ ไหนขอดูหน่อยฮะ
จะเขียนว่า dry LTLH นะคะ ก็เป็นคือพี่ต้าตากในห้อง LTLH LTLH ก็คือควบคุมความชื้นเนาะควบคุมอุณหภูมิก็ดูแลยิ่งกว่าลูกอะค่ะ
ดูแลอย่างดี
ก็ซองปีนี้ก็คือ ปีที่แล้วอ่ะอาจจะเป็นซองได้ขุนตื่นอาจจะเป็นซองดอกไม้กล้วยไม้ใช่ไหมแต่ปีนี้ก็คือว่าเราทำเป็นเซตเสน่ห์อมก๋อย ก็คือเอาของดีอมก๋อยอย่างเช่นวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะมา อันนี้ก็คือเป็นผ้าทอกะเหรี่ยงอมก๋อยอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้รู้จักอมก๋อยมากขึ้นผ่านทางกาแฟ
ชุดทั้งสองคนนะ นี่เขาเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดชาวกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง อย่างพี่เนี่ยก็คือว่าเป็นผู้หญิงที่ออกเรือนแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ยังไม่ออกเรือนก็จะเป็นชุดขาวบริสุทธิ์อย่างนี้
ยาวด้วย
ค่ะ
เด็ดครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
อีกบูธหนึ่งนี่ Live Specialty นะฮะ ได้ rank 9
ใช่
Dry Process
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ rank 2ของกรมการเกษตร แล้วได้ rank 5ของกรมการเกษตรฮันนี่
วันนี้มีตัว rank ไหนให้ผมชิมบ้าง
มีทั้ง 3 เลยค่ะ
มาจัดมา ป้ายยาช่วงป้ายยา
ป้ายยาป้ายยา
อันนี้คือตัวได้รางวัลทั้งหมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้ ราย336ตัวนี้นะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นฮันนี่
ครับผม ใครมองหา ผลไม้สุกๆสีเหลือง ผมว่าใช่อ่ะ
ใช่
ใช่มาก แค่กลิ่นก็มาแล้วอ่ะ
ขนุนกล้วยตากล
เฮ้ยผมได้ขนุนแบบชัดมากเลยนะตัวนี้
ำลองหาลาเวนเดอร์ให้เจอมีลาเวนเดอร์ด้วย
ลาเวนเดอร์
จริง อันนี้เป็น taste note จาก scratch เลยนะคะ มีลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ
โอ้ลาเวนเดอร์ด้วยเหรอ คือตอนนี้ชิมมาเยอะเลยไงพี่
ใช่ใช่
ตีหมดแล้วอ่ะ สีม่วงๆมาอยู่
อ่า
ได้ฮะ ลำ
ใช่
มาลำมา ผมว่าเป็นอีกตัวที่แบบ มันสุกๆฉ่ำๆมากเลยแล้วก็หวานหวาน
ใช่
หวานหวานมาก
ค่ะ
ตัวไหนนะพี่โชว์ถุงหน่อยตัวไหน
ตัวได้ค่ะ
อ๋อเป็นตัว dry ตัวนี้นะฮะ ว้าวไปตำกันนะ natural process นะครับ ตัวนี้ rank เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ rank 9ค่ะ
rank อ๋อ rank 9ที่ได้ชิม ไปใน ตัวที่ได้รางวัล
ใช่
แจ๋วมากทุกคน
ตัวนี้จะเป็น honey
<laughs>
honey จะหวานเปรี้ยวฉ่ำ
ๆกลิ่นจะ clean กว่า dry
ใช่ค่ะ ตัวนี้ปีที่แล้วได้ที่ 6 ปีนี้ได้ที่ 5
ที่ 5 ที่ 5 ของกรมการเกษตรนะครับ
ใช่ ตัวนี้ถ้าดื่มเย็นยิ่งอร่อยค่ะ
มันออกเป็นเหมือนแบบเป็นกลุ่มที่เลมอนเปลือกส้มอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วก็จะเป็นส้มๆเป็นเสาวรสเป็นอ้อยค่ะ
มานะมานะ ตรงปกนะตรงปกนะ
ใช่
เขาเรียกกลุ่มอะไรนะ citrus นะ
ใช่ใช่
แบบ น้ำลายแตกมากเลยพี่ แบบน้ำลายแตกมาก
ใช่ค่ะ เป็นการดีไซน์ตอนหมักเพื่อที่ให้มีความเปรี้ยวมากขึ้น
ผมนึกถึง honey lemon เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยจริงไหม
จริง
honey lemon
ค่ะ
เฮ้ยแจ๋วมากแจ๋วมาก ตัวนี้เหรอ
ใช่
อ่ะใครถามหาเมล็ดอะไรเด็ดเอามาฝากแล้วนะ จัดไป
เราเป็นกาแฟที่ตั้งใจทำจริงๆค่ะ แล้วก็ส่งประกวดทั้ง2ปี เราก็ได้รางวัลทั้ง2เวทีเลยค่ะ หลักๆกาแฟเราก็จะเป็นกาแฟคั่วนะคะ แล้วก็มี green bean
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะมีเป็นกาแฟสำหรับ moka pot ขึ้นมาอีกหนึ่ง
ครับผม
สินค้าค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ถ้าไปซื้อได้ที่เพจใช่เลย
ซื้อได้ที่เพจค่ะ
Life Specialty
ค่ะ
ตอนนี้นะ นี่นะครับเพื่อนนะครับ ถ้าอยากชิมกาแฟจาก Life Specialty ของพี่หลินนะฮะต้นเดือนสิงหานะครับ วันที่ 6 7เจอกันไปลองชิมกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ เป็นตัวนั้น
นี่ที่นี่ดีมากเลยนะครับ ก็คือเราจะไม่เห็นขยะเลยเพราะว่าแก้วพลาสติกแก้วกระดาษเนี่ยก็จะถูกคัดแยกตรงนี้นะฮะนี่
อันนี้จะเป็นกาแฟที่ผสมกับเมล็ด hemp seed นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ hemp seed ก็คือ
ผมไม่เคยเห็นเลย
จะเป็นเมล็ดกัญชงอะค่ะแล้วเอาไปคั่วนะคะ ที่เอาไว้ทำนม hemp อะค่ะ แล้วก็เอามา blend กับเมล็ดกาแฟแบบนี้นะคะ
อ้าวจริงเหรอเดี๋ยวก็มาสอน
ก็จะให้
ขอดมกลิ่นได้ไหม
ได้ค่ะหรือลองดมแบบที่บดแล้วผสมรวมกันก็ได้
มันเหมือนกลิ่นแบบธัญพืชคั่ว
ใช่ค่ะเป็นมี cereal tone แล้วก็ smoky อะค่ะ จะทำให้ทานกาแฟได้นุ่มขึ้นมากค่ะทานง่าย
ใช่ cereal tone
ลองชิม tester ได้นะคะ มีทั้งแบบที่เป็นกาแฟดำแล้วก็กาแฟนมด้วย
ว้าว
อันนี้จะเป็น
อันนี้คือคั่วแล้ว
ที่เราบดแล้ว
เราบดแล้ว
ผสมบดเข้าด้วยกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยหอมมาก หอมแบบเหมือนกินธัญพืชผสมถั่วคั่วอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโทนเหมือนกับพวกซีเรียล
ว้าว
ทำให้ทานกาแฟได้ง่ายขึ้น ลองชิม tester ได้นะคะ
ชิมฮะชิมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบนมค่ะ แล้วก็เป็นแบบ black body จะเป็นแบบ full body ค่ะ จะทำให้กลิ่นฟุ้งขึ้นจมูกได้
โอ้มาหมดเลยนะ ช็อกโกแลตคาราเมล
ค่ะจะเป็นโทนที่คนไทยชอบ
บัตเตอร์สกอต เฮ้ยไงดมแล้ว
โอ้
ใช่ไหม
ใช่เลย
แต่ตัวเนี้ยกินแล้วจะไม่ได้แบบมีผลต่อระบบประสาทอะไรอะค่ะ ตัว hemp seed ก็เป็นธัญพืชที่มีประโยชน์ มีไขมันที่ดีค่ะ
มันคือเมล็ดกัญชงนะครับ คือไม่มีผลเหมือนกัญชาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น black
เป็น black ก่อนเนาะ แต่ผมว่าถ้าผสมกับนมน่าจะมีความนัวความมันขึ้นนะ เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
อร่อยครับ ตัวนมจะนวลนวลนัวนัว
นัวนัวเลยนะ
ใช่
โอ้ มันเพิ่มความหอมให้กับกาแฟ
อโรมาจะขึ้นตรง muzzle แถวๆเนี้ยค่ะ
หอมมากเลย
90 บาทค่ะลูกค้าสะดวกโอนไหมคะ
มันมาก กินแล้วมัน
ใช่เพราะว่าตัว hemp seed มันจะมี fat ค่ะ
แจ๋วมากแจ๋วมาก
พวก caramel macchiato อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบ light กว่า
โอ้
ความหวานความมัน
ค่ะ
อันนี้นมผสมไหมฮะ
นมจะเป็นของ Milky Way ค่ะ
อ๋อเป็น Milky Way สายนมผมว่า มันนัวมันอร่อยมากเลย อร่อยครับ
นี้จะเป็น
อ๋อ
blend กาแฟใช่ค่ะเป็นเมล็ดดอยช้างแล้วก็ blend กับ hemp seed นะคะ
ว้าว นี่ขายยังไงเอ่ย
อันนี้จะอยู่ที่ถุงละ 400 บาทนะคะ
ว้าว
ก็สามารถติดต่อ
blend กันแล้วเรียบร้อย
blend แล้วค่ะ แต่ว่าเป็น whole bean เพื่อความสดใหม่ของลูกค้าก็ บดตอนที่จะทานก็จะดีค่ะ
ชื่อว่าล้นล้น
ล้นล้นจะเป็นเหมือนกับซัพพลายเออร์ให้เรานะคะ
รู้สึกว่า overdose นะต้องมาจัดโซดา
เอาชื่อช่องไหมคะ
ครับผมช่อง Lekaround ครับ LEK Around นั่นแหละครับผม นี่นะคะเป็นโคล่า
ชื่อแอร์ครับโคล่าค่ะ
นี่นะครับ overdose จากกาแฟเราก็มากินโคล่านะฮะโอ้ยแบบปุดๆเลยซ่าซ่า ไม่หอมมาก
โอ้เสร็จแล้วค่ะอย่าดูทานสลิปด้วยนะคะ
โอ้ หอมสดชื่นมาก อร่อยอร่อย ได้แก้วสุดท้าย สดชื่นมากครับโคล่า aircraft.bkk ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ศาลาแดงซอย 1ค่ะ
ศาลาแดงซอย 1
ซึ่งไม่มีป้ายหน้าร้านค่ะ จะหายากนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวแปะเพจให้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะมาขอให้มีวันที่สดชื่นค่ะ
ขอบคุณมากครับผมนี่นะครับ นี่เราอยู่ที่ Test Coffee
ครับ
อันนี้เป็นตัวไหนครับ
อันนี้เป็นกาแฟชื่อ Number 6 ครับ
Number 6
ใช่ครับ
Number 6 Number 6 คือ
ตัวนี้ครับผมจากเชียงรายนะครับ
อ๋อเชียงราย Wash Process ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นตัวนี้เลยนะครับ Number 6 นี่ชิมชิม หอมหอม โอ้ ตัวนี้หอม body แน่นเลย
ใช่
จากเชียงรายนะฮะตัวนี้
ใช่ครับ
Number 6 ตำบลแม่สลองนอก นอกจากตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นอีกเนาะ
ใช่ครับก็จะมี
เอธิโอเปีย ปานามา แล้วก็อื่นๆเนาะ Barrel Aged นี่ตัวนี้ ลำมาเต็มๆโอ้เยอะมาก
ก็มีตัวที่
นี่ตัวนี้ไง ที่ผมชิมไปนะครับ Yellow Dry 336 ผมไปหาพี่เข้ามา
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอร่อย อร่อยมากครับ ตัวนี้เป็นตัว rank เท่าไหร่นะ rank 6เมื่อปีก่อนนู้น
ใช่
เนาะ แต่ปีนี้อีกตัวนึงก็เด็ดนะ เป็น dry
อ๋อ
rank 9
ยังไม่ได้ชิมเลย รอชิมอยู่เหมือนกันครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วฮะ นี่แหละเมล็ดเด็ดๆของเรานะฮะ
นะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นตัว rum barrel ค่ะ process โดยน้องไปนะคะ แล้วก็นำเสนอโดยการเป็นแบบ nitro ค่ะ โอ้ยทะลักเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอฝากกลุ่มปักษ์ใต้คาเนโคล่าด้วยนะคะ กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ทำกาแฟเกี่ยวกับโรบัสต้าที่เป็นตัวโรบัสต้าคุณภาพนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Lekaround ด้วยนะคะ